หมูผัดกะปิ หอมกะปิ
หอม
หอมกะปิ
มันหวานแล้วมีความเค็มของกะปิ
รู้สึกเหนื่อยไก่ไก่
1 2 3นี้นะ
ไก่ไก่ถอดแว่นแล้วนะ
1 2 3
เรากินอ้างโปรดิว
กินอ่างค่ะ หมดแล้ว กินอ่าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับบอมบอมค่ะ
ไก่ไก่ค่ะ
กับรายการกินกับ
กินกับรู
โอเคค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันพี่ไก่
เกินให้นิดนึงเกินให้นิดเดียวนะร่องใต้
สไตล์ อาหารใต้ชัวร์ ชัวร์
ร่องใต้
พี่ถามคำถามเดียวนะ วันนี้เราเลือกเมนูได้เปล่าโปรดิวเลือกได้เปล่า
No ไม่ได้
อีกแล้ว
ได้เวลาแล้ว
เลือกไม่ได้อีกเหรอ
ไม่ได้ปะมานี่
หวังไว้อย่างเดียวนะ ว่าจะไม่เจอเมนูที่มันเด็ดๆโอเคไป
มานี่ มานี่
อ้าวมาแล้วสวัสดีค่ะพี่ปุ๋ยค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ พี่ปุ๋ย
อยากให้พี่ปุ๋ยแนะนำหน่อยค่ะว่าบนโต๊ะนี้เนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
อ่ะเริ่ม
เริ่มนี้นะ
จ้ะ
จากจานแรกเลยเนาะ
หมูผัดกะปิ
หมูผัดกะปิ
คล้ายหมูหวานนะคะแต่ว่ามันใส่กะปิลงไปมันจะทำให้เข้มข้น
อ๋อ
อันนี้คั่วกลิ้งไก่
คั่วกลิ้งไก่
อันนี้คือเผ็ดสุดของร้าน แล้วมีพริกไทยอ่อนด้วยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือแบบใต้เลยใช่ไหมพี่ของแท้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกอย่างใต้ใช่เครื่องแกงก็ใต้หมดเลย
ของแท้ อ่ะและจานต่อไปเลยดีกว่า
อันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกสดค่ะ ใส่ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าเพิ่มความเผ็ดร้อน
ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่าหายากด้วยค่ะ
บ้านเขาก็กินได้ละใบยี่หร่า
<laughs> แต่คนใต้เอามาผัดเผ็ดมาแกงกะทิ
คอยว่าคอยกิน
มัน
ใช่ใช่มันจะเข้ากันค่ะ
จะเข้ากันใช่ไหม
เมนูต่อไปค่ะพี่ปุ๋ยคะ
ผัดเผ็ดซี่โครงหมูค่ะ
อันนี้ความเด่นมันอยู่ตรงไหนเอ่ยพี่
เขาจะเคี่ยวจนกว่ามันจะเข้าเนื้อทำให้ซี่โครงหมูมันไม่เหนียว
อ๋อ
ต่อไปค่ะ
น้ำพริกกะปิสูตรเด็ดของร้าน
อืม
<laughs> กะปิที่ร้านก็คือว่าไม่ได้ผสมน้ำ
กะปิจากจังหวัดอะไร
กะปิจากสงขลา
ใช้กะปิแท้
กะปิแท้ค่ะ
จากสงขลาเท่านั้นนะคะวัตถุดิบก็เป็นมะนาวเมื่อกี้กลิ่นมะนาวทะลุขึ้นลูกตาเลยค่ะของจริงค่ะ
เก็บได้นานมากโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นเพราะว่าไม่ได้ผสมน้ำ
โอเคค่ะต่อไปค่ะคุณพี่ปุ๋ยค่ะไม่ใช่
ปลาทูต้มส้ม
ปลาทูต้ม
คล้ายๆต้มยำ
คล้ายๆต้มยำ
อ๋อ
แต่มันจะเปรี้ยวอ่อนกว่าต้มยำ
พี่เวลาพี่เสิร์ฟเป็นตัวอย่างนี้เหรอคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
หูใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
มาคนเดียวหนูก็ไม่มีสิทธิ์กินเลยนะ
เอา
ดี
ปลาทูสด
วันนี้มาหลายคนโปรดิวช่างภาพแล้วก็ใกล้ๆ
อันนี้สมุนไพรล้วนๆมีข่าตะไคร้
มีขมิ้น มี อืม
ขมิ้นเครื่องมันคล้ายๆต้มยำอะค่ะ
เครื่องคล้ายๆต้มยำ
แต่ใส่ขมิ้น
นี่ก็คือเทคนิคของคนใต้เลยที่เขาทำกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือส่วนผสมจะส่วนมากจะมีขมิ้น
อืม
ค่ะ
สุดยอด
จะมาทานอาหารร้านนี้ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ราดข้าว1อย่าง40 2อย่าง45 2 อย่างจะมี45กับ50ถ้ามีปลาหมึกก็ 50อย่างเงี้ยแล้วแต่กับข้าว
อ๋อ อ๋อ อ๋อไล่จาก40 ขึ้นไป
แล้วแต่ เป็นกับข้าวพี่ปุ๋ยคะช่วยบอกหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดคนอยมากินเหมือนบอมกับพี่ไก่ไก่เนี่ยว่าจะเดินทางมายังไงแล้วร้านเปิดวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ใช่ ร้านอยู่ลาดพร้าวซอย1อยู่ข้างยูเนียนมอลล์ค่ะ เข้ามาไม่ถึง 200 เมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือ ชื่อร้านข้าวแกงปักษ์ใต้100%สงขลาค่ะ
อ๋อ
เปิด 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ
อืม
เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ แต่วันอาทิตย์เปิดครึ่งวัน จะมีส่งค่ะ มีรถไปส่งให้
อ๋อ
อ๋อ แล้วจะมีกี่กิโลคะเวลาส่ง
ก็คือว่าจะคิดตามระยะทางมีไลน์ค่ะ
เบอร์หน่อยค่ะพี่
มี ID ไลน์ของร้าน PUY 7994 ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ที่นี่นะคะถ้าเกิดใครอยากสั่งเดี๋ยวก็มาตรงนี้เลยประมาณนี้
อุ้ยพี่อุ๋ยเห็นลูกค้าเข้าเต็มเลยอะยังไงให้พี่อุ๋ยไปขายของวันนี้จะได้รายได้เข้าร้านเยอะๆ
ให้เขาไปขายของก่อนเดี๋ยวเราขอกินก่อนค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะพี่ลุยเลย
เนาะ โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า หมูผัดกะปิหอมกะปิ
หอม
หอมกะปิ
มันหวานและมีความเค็มของกะปิ
อืม
พอดี เทปที่แล้วกินอาหาร luxury เกินไปวันนี้ ถูกใจมากค่ะเทปนี้
หุยแต่วันนี้อันเนี้ยบอกเลยเหมาะกับไก่ไก่มากเพราะว่าไก่ไก่ชอบเผ็ดมาก อร่อย
คำแรกก็เกือบตายค่ะ แต่อันเนี้ยพูดเลยว่าไม่ใช่หมูตุ๋นแต่เป็นหมูคั่วแล้วดูดินี่ นี่อันนี้ยังไม่ทำอะไรนะ
อืม
นี่ กระดูกแบบ เขาเรียกว่า
รูดปืด
แค่สะกิด ก็ติดใจเฮ้ยอันนั้นไม่สะกิดใจ
แม่ ตะดุ้งได้ไหมเอ๊ะ ไม่ใช่เอ๊ะ
เนี่ยอันนี้ นึกว่า M&M
มันอะ
ฮะ
อ่ะหมอมบอมลองกินดู
ผัดเผ็ดปลาดุกใส่ใบยี่หร่า
อืม
จะให้คนไม่เผ็ดชิมก่อน
เอออ่ะ
กินได้ค่ะไม่เผ็ดมาก
อันเนี้ยเผ็ดสุดเราว่านะ
อุ้ย อันนี้แม่ มันคืออ้อมหอยแม่
ยี่หลีดิแต่ว่า
มันคืออ้อมหอยรสชาติคือกันเลยอีหลี มีเมนูอาหารอีสานเมนูหนึ่งที่บอมเคยกินตอนเด็กๆอ่ะ
อืมอ่าเหลา
พูดภาษาไทยไม่ถือพอพูดอีสานไปแป๊บนึงนะพอกลับมาแบบเป็นมาตรฐาน <laughs> ลำบากเลย
เล่นแข็งใช่ไหม
มันจะพูดเป็นภาษากลางแล้วมันจะแบบแข็งนิดนึงนะคะคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วก็
แล้วอยู่ดีเลือดอีสานมันก็สูบฉีดขึ้นมาที่ลิ้นค่ะกกลิ้นแข็งเลยค่ะประมาณ
ปะนะ ปะนะอืม
จริงๆอ่อมหอยจุ๊บเลยคิดถึงตอนยายทำให้กินแต่ว่า
บ่
มันเผ็ดมันไม่ได้เผ็ดพริกร้อนๆเผ็ดๆแล้วมันก็หอมน่าจะหอมมาจากใบยี่หร่าหอมจริงๆหอมกว่าโหระพาใช่ไหมเมื่อกี้
อือหือ อือหือ ใช่หอมกว่าโหระพาแล้วแบบ
แต่หอมจริงๆหอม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 ยี่หลีแต่ว่าจังไหนกินจังไหนก็คืออ่อมหอย
อ่ะหอยก็หอยจัดไป อันนี้นะ เรากินอ้างโปรดิว
กินอ่างค่ะ
อืม
ขวบแล้ว กินอ่างเป็นภาษาอีสานนะคะกินอ่าง
อืม อืม
ถ้าคนที่ฟังดีนะไม่ใช่คนอีสานจะไม่เก็ตนะคะกินอ่างคืออะไร
อืม
กินอ่างเหมือนอวดอะค่ะ กูกินอ่างมือเด้อ อ่างกัน
อืม
อ้างเหมือนอวดประมาณนั้นอัน
แมน ของเด็ดที่ร้านนี้ก็กะปิ
ใช่
อันเนี้ย เราต้องโดนเยอะๆเพราะว่า กินผักแล้วมีประโยชน์ร่างกายแข็งแรงไม่อ้วน อันนี้เพีย ถั่ว
ต้องใช้คำว่าแซ่บปากจริงค่ะ
บะเกียเนี่ย เพีย กินเข้าไป
เพีย เพีย มันไม่ใช่ศัพท์วัยรุ่นของคนกรุงเทพใช่นะเพีย มันเหมือนเป็นการอวดอ่ะคนไทยเพีย มันอวดเหมือนกันเพีย เพียบะเขียเพีย
อ่ะ อันนี้เราก็ลืมชิมอันนี้เนาะ มัวแต่ไหวไปเรื่อยเปื่อย
มัวแต่ฝอย
อันนี้ต้มปลา
ปลาทูเขาเสิร์ฟเป็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โหโล่งคอมาก
จริงๆโมเดลก็จับมาคู่ถูกนะคนนึงกินเผ็ดได้อีกคนนึงก็โอ้โหบิงเบบี้มากเลยค่ะ
วันนี้มี mission พิเศษ
ค่ะ
จะให้เป่ายิงฉุบกัน คนชนะ มีสิทธิ์เลือก อาหารหนึ่งจานให้คนแพ้ต้องกินข้าวในจานให้หมด แต่ว่าต้องกินกับข้าวที่คนชนะเลือกให้เท่านั้น
รู้สึกเหนื่อยไก่ไก่
1 2 3นี้นะ
ไก่ไก่ถอดแว่นแล้วนะ
1 2 3นี้นะ 1 2 3อะไรอย่างนี้นะ1
เดี๋ยวนะ
2 3 1 2 3
ไม่รู้แหละเราหันหน้าชนกันนะฮะ1 2 3โอ้ย พอเดียว
อันนี้ เรื่องอันนี้ค่ะ เรื่องอันนี้ค่ะ
วันนี้ไก่ไก่ไม่ได้พกดวงมา สำหรับไก่ไก่แล้วนะมา เพีย
อุ้ย นะไหวเหรอ
ข้าวตัวได้นะเขาไม่ไหวนะ ผักง่ำได้
อร่อย
เชิญค่ะ
ขอน้ำ
เบิร์ดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เย้
เป็นไหนเป็นไหนเป็นไหนเอาทิชชู่ป่ะ
เอาอีกจานไหม
เอาอีกจานไหม
พอแล้ว
ไม่ ก็ถือว่าวันนี้อร่อยทุกอย่างเลยที่เคยกินก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แต่
หยิบถ้วยแม่ลูกดิถ้วยที่ตักข้าวอ่ะ
อันนี้ก็
ร้านนี้เขาก็
ทุกคนน่าจะเคยกินกัน
ใช่ มันหวานแล้วมันเหมือนพอมีความกะปิความเค็มของกะปิมันพอดีเลยไม่เค็มเกินไปแล้วก็ไม่หวานเกินไป
ไม่ใช่ถ้วยตวงถ้วยต่
ใช
ใช่ค่ะแล้วก็รู้สึกอร่อย
วง
อันนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้เนาะที่ไม่กินเผ็ด
แต่เหมือนแน่นอนว่าทุกเมนูที่หลายๆคนแทบจะทุกคนเคยกินเลยก็คืออันนี้เลยน้ำพริกกะปิ
ใช่และ
เชื่อว่าหลายคนเคยกินแต่ว่าร้านนี้อย่างนี้เลย
อร่อยมาก สุดยอด
อันนี้คือเป็นเมนูที่เราเคยกินไปที่ไหนก็กินแต่ร้านเนี้ยอย่างนี้เลย
สุดยอด
โดยรวมแล้ววันนี้ให้ยกนิ้วให้เลยค่ะ
เย้
ส่วนเทปต่อไป
เราจะไปพบกับที่ไหน
โปรดิวไม่ใช่เรา ไม่ได้ พูดอะไรไม่ได้เราต้องบอกว่าส่วนเทปต่อไปโปรดิวอ่ะจะพาเราไปกินอะไรอ่ะมันก็ต้องติดตามแบบนี้ไม่รู้จะสายหวานหรือเปล่าไม่บอกไว้
เอายังไงเอายังไงเอ๊ะเอายังไงเราจะไปที่ไหนกันดีก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนติดตามเรากันต่อไปก็อยากให้ทุกคนติดตามเราเยอะๆนะจ๊ะอ่ะยังไงเดี๋ยวเราจะลงให้ทุกคนได้ติดตามตามลิงก์ด้านล่างหรือใครสนใจให้เราไปรีวิวที่ไหนส่งมาได้เลย
แล้วแต่ก็ต้อง กับกินกับ